สวัสดีค่ะ วันนี้ ออกมาเช้าหน่อยนะคะ หลังจากที่เมื่อวานนี้ เกี่ยวข้าวเนาะเกี่ยวข้าวเสร็จแล้วแล้วก็ กว่าจะเสร็จก็พูดนะคะ 5 ทุ่มครึ่งนะกว่าจะได้นอนกลับบ้านไปก็อาบน้ำอาบท่าก็เที่ยงคืนพุ่นนะ <laughs> สัตว์ศิลป์อีก ตั้งนาน นี่ค่ะเอาหมดแล้วข้าวค่ะไม่มีแล้ว มีข้าวแล้วนะคะ นี่ออกหมดแล้ว ตอนนี้ก็จะมาปล่อยวัวนะ <laughs> มาปล่อยวัว จะไปแอบดูวัวกันดีกว่าว่า วันนี้ได้เชือกมาด้วยนะเพราะว่า ยายบอกว่า ต้องล่ามคือเก่าพะนะ เดี๋ยวมัน วัวหน้านี้มันดีใจแล้วมันก็วิ่งไปทั่วทุ่งเลยต้องผูกไว้ก่อนไม่ฉะนั้นแล้วจะเอาไม่อยู่นะ นี่ค่ะก็เลยได้เนี่ย เชือกใหม่มา3 มัด ว่าจะมาล่ามวัวเนี่ย เดี๋ยว ลองปล่อยดูซิว่ามันจะเป็นยังไงวันนี้ <laughs> ตอนนี้วัวยังอยู่ในคอกอยู่นะคะในคอกอ่ะ เดี๋ยวนะ นี่นะ กุลูกะลีกะลูกะลี โอ้โห ตัวนึงก็เป็นบัตร <laughs> เดี๋ยวไปดูกันดีกว่าว่าวัวเธอจะกระโดดโลดเต้นแค่ไหนนะคะไม่รู้เหมือนกันนะคือต้องดูวันนี้นะคะว่าปล่อยออกมานะคะ <laughs> งางตลอด มันเป็นตาล่าไม่ดีเลยเนี่ย เดินออกมาก็ไม่ทันวัว ดูจะพาเธอไปล่ามทางนู้นก่อน เธอก็มาทางนี้ก่อน เดี๋ยว ไม่ใหญ่เดี๋ยว หยุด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 เดี๋ยวนะคะ ไอ้นี่ก่อนนั่นนี่ก่อนมานี่ก่อน โอ้ย พี่ยายบอกว่าต้องล่ามมันต้องล่ามจริงๆด้วย ดูสิ จะตั้งใจให้วัวมากินทางนี้ก่อนเนี่ยหญ้าเขียวๆเนี่ย เอ้ยคุณเธอก็เดินเลี้ยวๆไปนู่นเลย เนี่ยหญ้าเยอะแยะในแถวเนี้ย หญ้ากำลังงามเด้เกี่ยวเข้าไปใหม่เนาะ ปรากฏว่าตอนแรกกะจะไม่ผูกแม่ใหญ่ แม่ใหญ่นำเลี้ยวเลย ออกไปก่อนใคร ออกไปก่อนตัวอื่นเนี่ย ตัวเล็กก็ตามมาอยู่ นะคะต้องล่ามแม่ใหญ่ตัวเดียวหรือว่าจะล่ามจะดูอาการนะคะว่าจะ ล่ามตัวเล็กหรือตัวใหญ่ดี <laughs> ไปล่ามวัวกันค่ะ ไปดูวัวกันดีกว่า เชือกยาวเลยวันนี้ ล่ามแม่ใหญ่ก็ได้นะแม่ใหญ่น่าจะพาลูก แม่ใหญ่น่าจะพาลูกโอเคอยู่ ไม่น่าจะกวนกัน นะคะ อันนี้เก็บไว้ก่อน เชือกยาวเก็บไว้ก่อนเชือกใหม่นะคะเชือกใหม่ เพราะว่า สองตัวเล็ก ลองดูว่าสองตัวเล็กจะอยู่ไหมถ้าเรา ล่ามเฉพาะแม่นะ <laughs> ทดลองก่อนวันนี้นะคะทดลองก่อนจะไม่ล่าม เชือก ลูกๆจะล่ามเฉพาะแม่ใหญ่ก่อนแต่ว่าเอาเชือกมาครบอยู่นะ ก็เลยว่าดูอาการก่อนว่า มันสีเห่าทำไหน <laughs> นะคะ ดูวัวนะ จะอยู่นิ่งๆหรือว่ามันจะวิ่งทั่วทุ่งนะคะ ถ้าแม่ไม่ไปเนาะถ้าแม่ไม่ไปมันก็ไม่น่าจะไปนะ ก็เลยว่าดูก่อนว่า เขาน่าจะอยู่กันได้ วันนี้ก็นั่นแล้วเนี่ย หญ้าเยอะมากเลยเห็นไหม หญ้าเยอะจริงๆกำลังเคี้ยว อย่างงามเลย งามเลย ฮาบาต้าด้วยฮะเนี่ยหญ้าฮาบาต้าเนาะ นี่นะฮาบาต้าตัวนี้ฮาบาต้านะเนี่ย นี่คือหญ้าฮาบาต้า เนี่ย ฮาบาต้าเยอะนะ เต็มเลย โอเค สรุปว่าวันนี้เราจะล่ามตัวเดียวก่อน ดูเดี๋ยวตอนเที่ยงออกมาดูว่า พวกเธอจะ ดื้อบ่ จะเห่าบ่ กันเห่า เห่าเกินไปก็ต้องมาล่ามเนาะขันบายูนะคะ อันนี้ดูอาการไปสัก นี่นะคะข้าวที่เกี่ยวเมื่อวานนะคะ วันนี้มาตากไว้ที่นี่คือข้าวเจ้านะคะนี่ข้าวเจ้านะ ตากไว้ที่บ้านหมอเบิร์ต <laughs> นี่ข้าวเหนียวค่ะของยายนะคะเนี่ย ของยายนะคะ ส่วนของพี่สาว ของจินันอยู่นู่นค่ะไกลๆนู่น ค่ะ เห็นไหมคะมันแดดส่องเนาะมองไม่ค่อยเห็น นู่นนะ ก็เลย พอดีผ่านมา ค่ะก็เลยแวะดู เนี่ย อันนี้ข้าวเจ้าเนาะ บ้านหมอเบิร์ต นี่ค่ะข้าวของเจ๊นันนะคะ เป็นข้าวเหนียวนะ ข้าวเหนียวตัวนี้ก็งามอยู่เนี่ย เนาะ งามอยู่งามอยู่ ได้เยอะอยู่ สองไฮหนึ่งไหมเนาะ นะคะมาดูคร่าวๆเนาะ โอเค